สวัสดีค่ะ จากเพจเหรียญโปรยทาน Ribbon Art นะคะ อันนี้ก็จะมาทำแบบที่ได้ขอกันเข้ามานะคะ ก็คือค้อนค่ะ อ่า ค้อนเงินค้อนทองนะคะ นี่ก็จะมีที่แขวนด้วยเห็นไหมคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำกันนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ สี่เส้นความยาวเส้นละสิบห้านิ้วค่ะ พับทบครึ่งนะคะ อ่ะ พับทบครึ่งเสร็จเราก็จะมาขึ้นฐาน ฐานสีกันก่อนนะคะ เส้นที่หนึ่งตั้งค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ คล้องเส้นที่สาม พร้อมกับสอดล็อกในช่องที่หนึ่งนะคะ เส้นช่องที่หนึ่ง อ่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ โอเค จากนั้น เราก็ทำฐานแปดค่ะ ให้เริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวน้ำจะเริ่มจากเส้นด้านล่างนะคะ เส้นด้านล่าง พาดเฉียงไปด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อไป เส้นทางด้านขวามือนะคะ พาดเฉียงไปแบบนี้ ต่อไปค่ะ เส้นด้านบน พาดเฉียงลงมาด้านล่าง แบบนี้ แล้วก็กดไว้เลยนะคะ เส้นไหนพาดเฉียงแล้ว โอเค เส้นทางด้านซ้าย พาดเฉียงด้านล่าง พร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นค่ะโอเค เราได้ฐานแปดแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำตัวค้อนกันนะคะ วิธีก็คือจับทั้งหมดสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แบบเชอรี่เลยค่ะ แบบกระติบข้าวเริ่มแบบเดียวกันนะคะ อ่า อ่ะ ก็คือนี่ หนึ่ง สอง สาม เส้นทางด้านขวามือทับซ้ายนะคะ จากนั้นเส้นในสุดค่ะ ปล่อยทิ้ง แล้วก็เส้นต่อไปเอาขึ้นมาทับ นี้ ต่อไปเส้นในสุดค่ะ ปล่อยทิ้ง เส้นต่อไปเราเอาขึ้นมาทับ เส้นในสุดค่ะ จับไว้นะ แล้วก็ปล่อยทิ้งตรงโคนมัน เอาเส้นต่อไปเราขึ้นมาทับค่ะ เส้นในสุดนะคะ ปล่อยทิ้ง เส้นต่อไปเอาขึ้นมาทับ โอเคค่ะ เส้นในเส้นถัดไป เอาปล่อยทิ้ง ทิ้งก่อน แล้วเส้นถัดไปเอาขึ้นมาทับ เราก็จะเหลือในมืออยู่สามเส้น พอสามเส้น เส้นในสุดเราปล่อยทิ้งก่อนค่ะ ให้มันเหลือแค่สองเส้น สองเส้นปุ๊บ เส้นในเส้นถัดไปค่ะ จับปลายไว้นะคะ แล้วเราก็ สอดเข้าช่องที่หนึ่ง ทันนะคะ เส้นต่อไปจับปลายไว้ค่ะ สอดเข้าช่องที่สอง เห็นไหมคะ โดยผ่านช่องเส้นที่หนึ่งด้วยนะ นี่หนึ่งสองออกช่องนี้ เราก็จะได้ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ โอเค ดังนั้นจับพลิกมาค่ะ ตะแคงนะ เอาแค่ตะแคง เราจะเริ่มสาน อ่า เป็นขัดอะค่ะ เป็นแบบเชอรี่นะคะ ก็คือ จับมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นไหนก็ได้ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้น แล้วก็ มุดไปสอดเส้นอีกเส้นหนึ่ง อืม ถอยหลังมาค่ะ ถอยหลังมา จับปลายไว้นะคะ เส้นถัดไปเลย ข้ามเส้นที่อยู่ใกล้ของมันเองนะคะ ข้ามเส้น แล้วก็มาสอดมุด อีกเส้นหนึ่ง อ่ะ แบบนี้นะคะ ถอยหลังมา ทำเส้นต่อไป จับมา ข้ามหนึ่งสอดหนึ่งนะคะ จะเรียกง่ายๆว่าข้ามหนึ่งสอดหนึ่งนะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่ง โอเค ต่อไปค่ะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่ง ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ข้ามหนึ่ง สอดหนึ่งค่ะ ต่อไปข้ามหนึ่ง สอดหนึ่งค่ะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่ง โอเค เราจะได้ครบแปดเส้นแล้วเห็นไหมคะ เป็นหนึ่งรอบ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะคะ นี้ได้หนึ่งรอบแล้วนะ จะทำอีกสองรอบนะ อ่ะ วิธี เอานิ้วใหญ่อีกแล้ว ให้มันแบบหาช่องได้ง่าย ง่ายขึ้น ขยายหน่อย ทำแบบเดิมนะคะ อีกรอบหนึ่ง ข้ามเส้น สอดเส้น นี่นะ นิ้วชี้แหย่เข้าไป นิ้วหัวแม่มืออยู่ข้างนอก เกลี่ยหาช่องเนี่ยนะคะ ข้ามหนึ่ง สอดหนึ่ง ข้ามหนึ่ง สอดหนึ่ง อันนี้ไปเร็วได้นะคะ เพราะว่าวิธีมันเหมือนกัน แค่ทำเพิ่มชั้นขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ขออนุญาตเร็วนะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่งค่ะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่งปึ๊บ เห็นไหมคะ ได้สองชั้นแล้วอยู่ในนิ้วชี้ อ่ะ ขยายนิดนึงนะคะ ถ้ามันแคบหรือว่าเราสอดยาก อ่ะ ขยายนิดนึง ต่อไปก็แบบเดิมค่ะ ข้ามเส้น สอดเส้น อ่า ข้ามหนึ่ง แล้วก็ไปมุดสอดอีกหนึ่ง ขออนุญาตเร็วไปเลยนะคะ ใครไม่ทันก็ กดหยุดคลิปดูนะคะ ปึ๊บ โอเคค่ะ รอบที่สามก็อยู่ในนิ้วชี้เรียบร้อยแล้ว ใส่เหรียญด้วยค่ะ จากนั้นก็ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไปทีละเส้น ดึงด้านไหนก็ให้ไปเป็นด้านเดียวนะคะ ถ้าถอยหลังก็ถอยหลังหมดเลย ถ้าเดินหน้าก็เดินหน้าหมดเลยนะคะ อ่า ค่อยไล่ไปทีละนิดนะคะ อย่าดึงพรวดทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะเบี้ยว อ่า โอเค ได้แล้ว จากนั้นเรามาเก็บบัวกัน บัวก็เก็บแบบเชอรี่แหละค่ะ ก็คือจับมาหนึ่งเส้น แล้วนับข้ามไปทางด้านซ้าย ผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แล้วก็เส้นที่เราจับพาดลง ตามเข็มเลยนะคะ จับมาหนึ่ง นับข้ามไปสอง หนึ่ง สอง พาดลง เส้นไหนลงแล้วนิ้วเกี่ยวไว้นะคะ ต่อไป จับมาหนึ่ง นับข้ามไปหนึ่ง สอง แล้วก็พาดลง หนึ่ง สอง พาดลงนะคะ หนึ่ง สอง พาดลง หนึ่ง สอง พาดลง เหลือสองเส้นสุดท้าย เส้นต่อไป ตามเข็มนะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งค่ะ มองเห็นไหมคะ มันซ้อนแสงนิดนึงเนาะ เส้นที่สอง สอดเข้าช่องที่สอง โดยผ่านเส้นแรกด้วยนะคะ เส้นที่หนึ่งด้วย จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็มาดึงให้มันกระชับกัน ค่อยไล่ดึงไปทีละเส้นนะคะ เสร็จแล้วที่เหลือก็ สอดเก็บตามแนวริบบิ้นได้เลยค่ะ สอดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สอดไปจนกว่าจะครบหมด ทุกเส้นนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ โอเค เส้นสุดท้าย ได้แล้วเราก็ ดึงจากทรงอีกนิดนึงค่ะ โอเค ตัดริบบิ้นเลยก็ได้นะคะ หรือว่าตัดทีหลังก็ได้ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตตัดทีหลังนะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ได้ตัวค้อนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเหลือตัวด้าม ตัวด้ามเราก็จะ นี่เราจะใช้ริบบิ้น นะคะ วันนี้จะสอดโดยใช้สองสี เบอร์สองแบ่งครึ่งนะคะ ความยาวเส้นละสิบหกนิ้ว อ่า นี่ สีแดงนะคะ กับสีเขียว เส้นสิบหกนิ้ว เส้นสีเขียวเราจะแบ่งเป็น สองชิ้น นะแอบติดกาวไว้ก่อนแล้วนะคะ จะแบ่งเป็นสองชิ้นแบบนี้ ติดกาวไว้ตรงโคน ชิ้นเล็กๆกาวสองหน้านะคะ อ่ะ เริ่มจากเส้นเส้นยาวก่อนเนาะ ก็คือเส้นสีแดง ยาวมาเลยค่ะสิบหกนิ้ว อันนี้ก็จะแบ่งแล้วก็จะเหลือเส้นละแปดนิ้วเนาะ โอเค เราจะมาเริ่มต่อตัวด้ามกับตัวค้อนเข้าหากันนะคะ อันนี้ให้เลือกช่องตรงกึ่งกลางอะค่ะ มันจะมีหลายช่องมาก เลือกเอาสักช่องหนึ่งนะคะ สมมุติว่า ช่องนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เราดึงมาให้สองเส้นมันแบบขนาดกัน อ่ะโอเค ได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเส้นสีเขียวค่ะ เส้นสีเขียว สอดตรงนี้ ตรงความสอดตรงนี้นะคะ อย่าลืมลอกกาวก่อน แล้วก็เก็บสีเขียวไม่ให้โผล่มาเลยเห็นไหมคะ ก็จะลักษณะเป็นแบบนี้ เส้นสีเขียวอีกเส้นหนึ่งก็จะสอด ใช่ค่ะ สอดด้านนี้นั่นเองเนี่ยค่ะที่ยังไม่ตัดเศษริบบิ้นออกเพราะว่าเดี๋ยวพอดึงกาวแล้วเส้นที่เราตัดมันจะล่นเข้ามา มันจะยาก ลอกกาวแล้วก็ นี่นะคะ มันย่นขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ ตัดเศษริบบิ้นได้เลยค่ะเดี๋ยวทำด้ามค้อนนี่ใครที่บอกว่ายังทำหางแมงปอไม่ได้มันไปไปยังไงอะไรเงี้ยให้ดูอันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกัน โอเค เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ สีแดงตรงกันข้าม สีเขียวก็เห็นไหมด้านเดียวกันเป็นแบบนี้ เริ่มกันเลยนะคะ เอาด้านนี้ก่อนนะคะ วางตัวค้อนเป็นแบบนี้นะเอาสีแดงทับเขียวแบบนี้เห็นไหมคะ หรือใครจะเขียวทับแดงก็ได้แล้วแต่นะคะ แดงทับเขียวแต่เวลาพลิกกลับอีกด้านเราก็ต้องเอาแดงทับเขียวเช่นกัน ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขียวทับแดง ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเขียวทับแดงนะคะ อันนี้แดงทับเขียวก็จะเป็นคู่ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ดูตรงนี้ดีๆนะคะ ตรงนี้ก็คือจะที่บอกว่าติดทำไม่ค่อยได้กัน เริ่มจากคู่นี้นะ ขวามือนะคะ เส้นสีเขียว ปิดไปด้านหลังแบบนี้ ทีเดียวนะคะ เอาใหม่นะ เส้นสีเขียว ปิดไปด้านหลังหนึ่งรอบ หนึ่งทีอย่างนี้ ไม่เชิงรอบหรอกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทำให้ขนานกับคู่ทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ จับเอาไว้ตรงนี้ก่อน มาทางด้านซ้ายมือ ซ้ายมือนะคะ เส้นสีแดงค่ะ เส้นสีแดงนะ บิดไปด้านหลังหนึ่งรอบค่ะ หนึ่งทีอยู่นี้ แล้วก็ให้อยู่ด้านหลังเส้นสีเขียว อ่ะ แบบนี้เลยค่ะ จับไว้นะ จับไว้ ต่อไปขั้นตอนต่อไปค่ะ เส้นสีเขียวนี้แหละค่ะ บิดมาด้านหน้านะ อันนี้จะต่างจาก อ่า ต่างจากเส้นอื่น บิดมาด้านหน้า หนึ่งทีแบบนี้ อืม แล้วก็อ้อม เส้นสีแดง เส้นสีแดงตรงกลาง ปึ๊บ อ่ะ อ้อมเป็นแบบนี้ มันก็จะแดงกับแดง แล้วก็เขียวกับเขียว มันจะยากตรงเนี้ยค่ะ ตรงเริ่มนิดเดียวแค่นั้นแหละ ว่าเราจะเอาเส้นไหนไว้หลังเส้นไหนอย่างนี้นะคะ อ่ะ นี่คือหนึ่งสเต็ป ต่อไป เริ่มนะคะ เส้นสีแดง ขวามือ บิดมาด้านหน้าค่ะ แล้วก็ไปอ้อมเส้นสีเขียว มีอยู่สองมือเนาะ อ่ะ เห็นไหมคะ เส้นสีแดง เส้นนี้อ้อมมาสีเขียว อ่า โอเคค่ะ เมื่อกี้เมมมันเต็มนะคะ อันนี้ต่อเลย เส้นต่อไปนะคะ เริ่มจากเส้นสีเขียวทางซ้ายมือสุดนะคะ บิดมาด้านหน้า แล้วก็มาอ้อมใต้เส้นสีแดง ดูตามเลยนะคะ โอเค ต่อไปสีแดงขวาสุดนะคะ บิดมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็อ้อมใต้เส้นสีเขียว แบบนี้นะคะ เหมือนถักเปียเกลียวเลยค่ะ อ่ะ ต่อไป สีเขียวซ้ายสุดนะคะ บิดมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็เอาไปไว้ด้านหลังสีแดง แบบนี้นะคะ ไปสีแดง บิดมาด้านหน้า แบบนี้ แล้วเอาไปไว้ใต้เส้นสีเขียว เห็นไหมคะ แบบนี้ จากนั้นก็เมื่อได้มาสักระยะหนึ่งเห็นไหมคะ เราก็ค่อยๆดึงไล่ แบบนี้นะคะ อ่าก็จะอยู่ประมาณนี้ ต่อไปเรามาทำให้มันยาวขึ้น สีเขียวทางด้านซ้ายนะคะ เขียวสุด อ่า ซ้ายสุด บิดมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ บิดเสร็จก็เอาซ้อนไว้ด้านหลัง สีแดง จับไว้ ต่อไปก็สีแดงขวาสุดค่ะ บิดมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาไว้ใต้เส้นสีเขียว ก็ดึง ต่อไป สีเขียวซ้ายสุดค่ะ บิดมาด้านหน้า เห็นไหมคะ แล้วก็เอามาไว้ใต้เส้นสีแดง นี่ ก็ทำแบบนี้ค่ะ วนไปจนกว่าได้ความยาวที่เราพอใจนะคะ เส้นสีแดง บิดมาด้านหน้า วางไว้ใต้เส้นสีเขียว อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นเรามีตัวช่วย ว่าถ้าอย่างนี้ค้อนเราไม่มีแรง ก็ใช้หลอดเนี่ยค่ะ หลอดน้ำดื่มปกติเนี่ยค่ะ ขนาดห้ามิล สอดเข้าไป เพราะเราโอ้โหแข็งแรงขึ้นมาทันทีนะคะ จากนั้นเราก็ดึง ให้มันชิดอีกหน่อยนึง ให้อ่าริบบิ้นมันแนบกับหลอดนะคะ โอเค ความอ่ายาวโดยประมาณก็ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ สมมุติว่าเราพอแล้ว พอใจแล้วนะคะ ใช้เทปสายค่ะ พันตรง โคนเลยตรงปลาย โอเค แล้วก็กรรไกรค่ะตัด ก็จะได้มาเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ พอเราก็จะมีเรี่ยวแรงไม่งอแล้ว ต่อไปมาใส่ห่วงให้นิดนึงนะคะ เราจะใช้กาวสองหน้าค่ะ กาวสอง แอบแหว่งเป็นนิดนึง พันตรงปลายเลยค่ะ กาวสองหน้ายังประหยัดเลยแหว่งไปนิดนึงด้วย แล้วเราก็ใช้สายดิ้น สายดิ้นนี่ความยาวประมาณสัก สามนิ้วนะคะ หรือแล้วแต่นะคะ ติดไปเลย ก็งอเข้าหากันแบบนี้ จากนั้นก็ใช้ริบบิ้นค่ะ ความยาวประมาณ นิ้วครึ่งหรือนิ้วหนึ่งนะคะ อันนี้แล้วแต่ ก็ แปะทับไปเลยค่ะ ปิดรอย อ่า ปิดด้วย เทปใสค่ะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ค้อนเราก็จะมี ที่ห้อยด้วย เห็นไหมคะ ถ้าทำมันขอเป็นสีเงินสีทองมันก็จะดูสวยวิ้งมากเลยค่ะ อันนี้จะแยกสีให้ดูแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ดูว่ายากมาก อ่ะ อันนี้ไปดัดแปลงเอาได้กันนะคะ หรือบางคนก็เอาหลอดมาใส่เลยก็ได้นะ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชม อย่าลืม subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ